สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.6 ในหน้าที่ 43 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นส่วนของการฝึกการใช้ภาษา เราไปดูกันที่ข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 เนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้เราเติมคำวิเศษ คำวิเศษคืออะไรใช่ไหมคำวิเศษก็คือคำที่ใช้ขยายนะคะ ขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา หรือขยายคำวิเศษด้วยกันเองนั่นเองนะคะอ่ะอย่างเช่น ข้อที่ 1 อย่างเงี้ย เครื่องปรับอากาศเงียบ เงียบอะไรอะเงียบมันเป็นคำกริยาถูกไหม แต่ต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่ามันเงียบ มากอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเงียบอะไรคะ เงียบสนิท เข้าใจไหมประมาณนี้นะคะ สนิทเนี่ยคือคำวิเศษนั่นเอง ต่อไปเด็กที่นั่งข้างๆดูดลูกอมดัง เสียงลูกอม เวลาที่ดูดลูกอมมันจะดังไง จวบ อะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็เขียนไปจวบ แบบนี้นะคะ หรือใครคิดจวบไม่ออกก็แบบดังดังมากอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เมื่อปี่พาทย์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกคนลุกขึ้นยืนอันนี้มีอยู่ในเรื่องละครย้อนคิดนะคะอันนี้เป็นประโยคที่มีอยู่ในเรื่องเลยนะคะ ก็ลุกขึ้นยืนเป็นไงอะลุกขึ้นยืนตรงอย่างสงบนะคะ ลุกขึ้นยืนตรงอย่างสงบไอ้คำว่าตรงอย่างสงบเนี่ยมันก็คือคำวิเศษที่จะไปขยายคำกริยาคือคำว่า ยืนนั่นเองนะคะ แบบนี้อันนี้คือหน้าที่ของคำวิเศษ ต่อไปบางทีคำวิเศษก็ใช้เป็นคำถามได้ด้วย อย่างเช่น วัยรุ่นไม่ชอบดูละคร เราก็ใส่เข้าไปค่ะ เพราะเหตุใด เพราะ ใช่ไหมสระอเพราะเหตุใดนะคะ เพราะเหตุใด วัยรุ่นไม่ชอบดูละคร เห็นไหมแบบเนี้ยก็ได้ หรืออันต่อมาที่ 5 เนี้ยนะคะ คุณยายจะพาไปดูละครอันนี้ต้องใช้คำวิเศษที่จะเป็นส่วนบอกเวลาค่ะว่าต้องเป็นวันไหนใช่ไหมคุณยายจะพาไปดูละครอย่างเช่น วันศุกร์นี้ใส่เข้าไปค่ะบอกเวลาว่าจะไปดูละครวันศุกร์ วันศุกร์นี้ คุณยายจะพาไปดูละครแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือเติมลงไปเนาะ ต่อไปนะคะ อีกข้อหนึ่งข้อที่ 2 คราวนี้เขาบอกว่าให้เติมคำบุพบท บุพบทเนี่ยคือคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำหรือคำกับประโยค แต่ไม่เชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ ถ้าเชื่อมประโยคกับประโยคเนี่ยเขาเรียกว่าคำสันธาน อันนี้เป็นส่วนของคำบุพบทก่อน บุพบทจะสามารถบอกสถานที่ได้ บอกเวลาได้ บอกความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันได้ แสดงความเป็นเจ้าของก็ได้นะคะ อันนี้คือหน้าที่ของคำบุพบท ทีนี้ต้องเติมอะไร ข้อที่ 1 เขาบอกว่า ร่วมร้องเพลงถวายพระพร ตืดๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายพระพร ใช้คำว่าอะไรคะ ถวายพระพร แด่ ใช้คำว่าแด่นะ กับแก่แด่ต่อนะคะ แด่ถ้าเป็นผู้น้อยให้ผู้มาก ให้เป็นผู้น้อยให้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ใช้คำว่าแด่นั่นเอง ต่อไปข้อที่2ค่ะ โรงเรียนของเราเข้าเรียนตืดๆๆแล้วก็เป็นตัวเลขบอกเวลาใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเลขบอกเวลาแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของคำวิเศษนะคะ มันจะเป็นวิเศษบอกปริมาณอะไรอย่างนั้นไปนะคะ ทีนี้เราต้องเติมอะไรอ่ะ ก็เข้าเรียนใช้คำว่าอะไรคะ ตั้งแต่ถูกไหม ใช้คำว่าตั้งแต่ ซึ่งมันจะมาคู่กับคำว่า ถึง นี่ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาแบบนี้นะคะ ต่อไปอันที่3 แพทย์ทำงานหนัก ทำงานหนักอะไรอ่ะ อันนี้บอกความเกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะ เพราะคนไข้ไหม น่าจะยังไม่ดีเท่าไหร่ ยังไม่โอเคเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เอาอันที่เหมาะสมที่สุดก็คือแพทย์ทำงานหนักเพื่อคนไข้อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันที่4ค่ะ เขาฝึกซ้อมฟุตบอล เขาฝึกซ้อมฟุตบอล แล้วก็มีคำว่าครูพละศึกษา มีคำว่าครูพละศึกษาอาจจะฝึกซ้อมฟุตบอลกับครูพละศึกษาหรือโดยครูพละศึกษาก็ได้นะคะ โดยหรือกับก็ได้นะ ต่อไปที่5ค่ะ บ้านจัดสรรอยู่ อันนี้บอกสถานที่ อยู่ใกล้ อยู่ไกล อยู่ข้างหน้าข้างหลัง ใช่ไหม พี่เอาเป็นคำว่าใกล้ๆ บ้านจัดสรรอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจ อยู่ไกลก็ได้นะ อยู่ไกลจากสถานีตำรวจอะไรก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้ามันเป็นพวกแบบบอกสถานที่ระยะทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ในข้อ1ข้อ2ก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในข้อที่3ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย